เฮ้ยแมนซิตี้เจอใครวะขอดูโปรแกรมหน่อยได้มีเหรอวะ
<laughs> มาแล้ว
โอ้ยจัด
เฮ้ยเจอเบอร์ลี่เจอเบอร์
อ๋อ FA FA FA
ลี่เจอเบอร์ลี่พี่ เจอเบอร์ลี่
แหมโผล่มาเจอสเปอร์นี่กูตกใจเลย
ตกใจ
แมนซิตี้เล่นในบ้านนะครับ เจอเบอร์ลี่นะครับ
เบอร์ลี่
แล้วก็ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด
เบรนท์ฟอร์ด
ฟอร์ด
แล้วก็เล่นในบ้านพบกับเอเวอร์ตัน
โอ้โหสามนัดนี้นี่9แต้มดอนเหาะเลยเนี่ย
แล้วก็ต้อง บุกไปเยือนในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ บุกไปเยือนยอดทีม
อ่า ครับ จากเดนมาร์ก
โคเปนเฮเกน
ชนะแมนยู
เออ
ชนะแมนยูมาไอ้โคเปนเฮเกนเนี่ย
อยู่ เออ เออ
ยอดทีมของเดนมาร์กป่ะ
ใช่เดนมาร์ก
ใช่
เดนมาร์ก
เดนมาร์ก
ทีมดังอยู่
ครับ
ก็โอ้ยสามแต้ม สามเกมในลีกนี่โหแมนตี้เขามองถึง9 แต้มได้เลยหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบอ่ะมา
แล้วไอฮารันน่าจะกลับมาแล้วด้วย
ลิเวอร์พูลนะ
ลิเวอร์พูล
ครับ
นักโกนะลิเวอร์พูลเจอฟูแล่มมีสกอร์ชนะอยู่
ครับ
2-1
อ่า
เอาสองรองลงไปครึ่งทีมก่อน
อ่าอ่าอ่า
อ่า
นะฮะแล้วก็
อ่า
พอเจอวันพอเล่นกับนอริชวันอาทิตย์
นอริช อ่า
ที่จะถึงนี้ก็ใช้ทีมเยาวชน
สำรองอีก
เยาวชนเลยเหรอ
เมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้พวกอะไรนะโอเว่นเบค
โอเว่นเบค
พวกบ๊อบบี้ควาร์กนะฮะ
บ๊อบบี้คลาร์ก ไอเคสกอร์ดอน
เครกกอร์ดอนเอาลงให้หมด
ไปเยือนฟูลแลมนี่ใช้ U23 ได้ไหมได้นะ
ฮะ ได้
พอไปเล่นในบ้านใช้ U18
เสร็จ ใช้U18เสร็จ
U18
นะฮะ
คือทีมใหญ่ไม่ต้องเตะเลย
พักไว้ก่อน
อ่า
พอมาเจอเชลซี
อ่า
ยังไง
ตอนนั้นโมซาร่ากลับมาแล้ว
อ๋ออียิปต์ตกรอบ
อียิปต์ตกรอบแล้วล่ะดูไม่
อียิปต์ตกรอบ
โอ้
น่ารอด
นี่ก็ล่อแร่อยู่นะ
ไม่
รอ
อียิปต์อ่ะเออ
แร่อยู่ โมซาร่ากลับมาเจอเชลซี
อ่า
ช่วงหลังเนี่ยเจอเชลซีไม่ในบ้านนอกบ้านมักจะเสมอกันอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่
ใช่
เป็นบอลแบบเจอกันเมื่อไหร่เสมอกันเมื่อนั้น
ฝืดเฟิร์ดฝืดเฟิร์ด
0-0 0-0 นะ
แต่ผมมองว่าตอนนี้ เล่นที่แอนฟิลด์ไม่มีปัญหาละ
อ่า
ลิเวอร์พูลก็จะชนะเชลซีไปก่อน
โอ้โห
อืม
นะครับแล้วก็ไปเจอเซนอลทีนี้โก้บอกว่าขอแต้มหนึ่งก็โอเค
ใช่หนูแต้มหนูเอา
อ่าอ่า
เห็นไหม
อ่า เอาละ
แมนซิตี้อาจจะไปสะดุดกับเบรนท์ฟอร์ดก็ได้ ดูอ่ะ
ก็เป็นไปได้
ไปเยือนเงี้ยนะ
ไอ้โท
ไปเยือนเนี่ยไป
เออ
นี่
สะดุด
มันกลับมาแล้ว
เคยแพ้เบรนท์ฟอร์ดฤดูกาลที่แล้วนะ แพ้
เหรอพี่
เออใช่
นะ
แพ้ใช่ไหม
แพ้เบรนท์ฟอร์ดนะ
ไม่ อาจ
ไอ้แมน
จะแพ้เบอร์ลี่คาบ้านก็ได้แมนซีจะไปรู้
อ่าก็เอาลุ้นกันยาวๆนะแฟนลิเวอร์พูลนะลุ้นกันยาวๆ
ครับ
ยาวหนาวอ่ะหนาวไปยาวๆ